สวัสดีครับพบกับพวกเรา Alaho Aloha วันนี้เรามาถ่ายคลิป เกมเอ้ยอย่างเงียบดีตอนนี้เหลือแค่นี้นะครับเหลือแค่4คน
คนอื่นติดธุระนะครับ
ติดธุระเกมก็จะเปลี่ยนประมาณว่าเราจะเอาขนมปังห้อยไว้ตรงกลางนะครับผมแล้วเราก็จะให้เพื่อนอ่ะ
สลันอะไรสลันเล่นทำไมสลัน
จับเราไว้แล้วเราจะโหน ตัวลงไปเพื่อให้กัดขนมปังนะครับถ้ากัดขนมปังได้นะครับก็ถือว่าผ่านเลยนะครับผมพี่เล็กถ่ายคลิปแล้วเร็วคนที่เล่นอ่ะจะเลือกสามารถเลือกได้หนึ่งคนมาเป็นคนที่คอยดึงเรา
มึงต้องหาคนที่เชื่อใจเลย
ใช่เราต้องหาคนที่เชื่อใจได้มากที่สุดในกลุ่ม
ตอนนี้เป็นใคร
ตอนนี้น่าจะเป็นพี่เล็กตอนนี้น่าจะแรงเยอะสุดแล้วน่าจะพยุงผมให้ได้กัดขนมปังเพื่อได้ผ่าน ง่ายๆ
เดี๋ยวการแข่งขันนะครับเราจะจับเวลา1นาทีนะครับผมตกกี่รอบก็ได้ถ้าใครกัดได้นะครับก็ถือว่าเป็นผู้ชนะไปภาย1นาทีถ้าพร้อมแล้วนะครับพร้อมยังคนจับเวลา โอเคพร้อมแล้วเริ่มครับ
มาพี่เล็กผมเชื่อใจพี่นะ ไอ้เหี้ยหน่อยเดียวเองมันจะได้แล้วพี่เล็กว่ะ
ยากเหรอ
ยากพี่แม่งตอนแรกคิดว่าง่ายเว้ยคิดว่าจะถึงแล้วมันถึงอยู่แล้วแบบปลายปากกัดไปปุ๊บลมแรงลมแม่งหน่อยเดี๋ยวปุ๊บเหี้ยขนมปังบิดไม่ถึงปากโคตรยากบอกเลยว่าไม่มีใครทำได้หรอกตอนเนี้ยโคตรยากจริง ผมยังทำไม่ได้เลยคนที่เก่งที่สุดในนี้ กูอ๋อ
โอเคครับคนต่อไปคืออเล็กนะครับจะเลือกใครเป็นคนจับ
ไอพี่ครับฮะ
คิดว่าจะทำได้ไหมเกมนี้
ไม่ได้ครับ
อ้าว ไม่มั่นใจเลยเหรอ
เล่นให้มันครบรอบเฉย ลองยื่นนะ
เฮ้ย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 โดนเฉย
ไม่ได้หรอ
ได้ละ
จริงปะเนี่ย
จริงอ่ะ
เฮ้ยมันได้ง่ายอย่างไว้สัตว์
ต้องดู VR นะว่าแขนถึงบอกก่อนหรือเปล่า โคตรเก่งเลยว่ะพี่ไปฝึกที่ไหนมาวะ
เฮ้ยเมื่อกี้เช็ค VR แล้วนะครับกัดโดนก่อนเอามือถึงพื้น
ก็ กัดโดนก่อนครับมือที่จะลงพื้นนะครับคือ ปุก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 อะไรปุกอะไร
สำหรับคนต่อไปคือกอจินะครับผมเลือกเทพพีเป็นคนดึงใช่ไหม
ใช่แล้วมาจับมือทำไมเนี่ย
<laughs> โอเคเมื่อกี้เป็นไงโคตรเร็ว
เร็วจัด
มีแบบว่ามีทริคมีท่าอะไรที่แบบว่าอยากจะทำพิเศษไหม
ไม่มีเนี่ยพอก่อนผมจะลงใช่ไหมผมสปริงตัวเรากับปฏิหารกระโดดข้ามขนมปัง
พร้อมยังประจำที่ประจำที่โอเคถ้าพร้อมแล้วไป
อุ้ยเจ็บ
เป็นไรพี่เป็นไร
ปวดหลัง
เอาเยอะเยอะเยอะ
ไอ้เหี้ยไปเลยไปเลยไปเลยเปิดเวลา
เร็วเร็วเลย
4 3 2
จุกครับจุกครับ
1หมดเวลา
จุกจุกจุกไอ้เหี้ย
เป็นไงบ้างครับกจิ
เจ็บบ่เหมือนมีไม่มีไม่เป็นไม่ต้องมีก็ได้เชี่ยคนแน่นเลยเมื่อกี้
โอเคเดี๋ยวไปคนต่อไปครับกูเองต่อไปนะครับคนสุดท้ายคือผมนะครับเดี๋ยวผมเลือกก็จิมาก็ได้ยากก็เมื่อกี้
อย่าคนมันลื่นมาก
ยืดเส้นยืดสายก่อน ท่านี้ก่อน
เฮ้ย พร้อมแล้วนะครับ3 2 1จับเวลา
ไมเคิลแจ็คสัน
มือลื่นอ่ะพี่
ไปครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่รอบที่2
ไอ้เหี้ยแป้งมันลื่นว่ะเฮ้ยกูว่าต้องเปลี่ยนท่าว่ะโอ้ยก๊อตเหี้ยโคตรเหี้ยเลยท่าเนี้ย ไอ้ก๊อต ได้อยู่เลยอ๋อ หมดแล้วเหรอ โอเคครับตอนนี้ก็ครบทุกคนแล้วนะครับ4คนมีเล็กได้คนเดียวนะครับเกมนี้เป็นเกมที่ไปดูของต่างประเทศมาเหมือนกันทำไมเขาเล่นเขาแดกกันได้วะโอเคครับเดี๋ยวไปสู่วิธีมอบรางวัลให้กับผู้ชนะดีกว่าครับไป สำหรับผู้ชนะนะครับเราก็มีรางวัลที่สมเกียรติให้กับเขานะครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวขออนุญาตประธานแล้วก็ตัดริบบิ้นเพื่อเป็นการปิดพิธีเกมนะครับ
กูตัดอะ
ใช่เราเป็นผู้ชนะ
ใช่ครับตัดเสร็จครับ เพลงมา
เฮ้ย ให้ตัดชื่อ
ตัดริบบิ้นโอเคครับเดี๋ยวถ่ายภาพที่ระลึกนิดนึงนะครับ 1 2โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสั้นมากไอสัตว์ไม่ได้ถ่ายนานจัดโอเคครับ
สำหรับใครนะครับ
อ่ะพูดเลย
สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝากกดกระดิ่ง ที่นานจะดังทีฝากติดตาม ขอแค่มีคนกดเราก็สุขใจแล้วเพราะว่ากับเราในคลิปใหม่พวกเรา Aloha ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โคตรเลอะเลยวะเฮีย
กระดิ่ง แห่งความเงียบไอ้เหี้ย